สวัสดีเช้าวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในเช้าวันนี้นะคะ ก็จะนำมติครม.ที่เป็นข่าวดีสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนทุกมาตรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น สามสิบสาม สามสิบเก้า หรือว่า สี่สิบ ก็ตาม ซึ่งทางคณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติขยายระยะเวลาการดำเนินการเยียวยาไม่ว่าจะเป็นทั้งนายจ้าง ลูกจ้าง ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า หรือว่า สี่สิบ โดยขยายระยะเวลาออกไปจนถึงเดือนมีนาคมนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นโอกาสดีเลยสำหรับใครหลายๆคนที่กังวลอยู่มากๆเลยว่า จะสิ้นปีอยู่แล้ว สามสิบเอ็ด ธันวาคม ที่จะหมดสิทธิ์การได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่ สิบหก จังหวัด รวมถึง หนึ่งหมื่น บาทสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้มควบคุมสูงสุดนะคะ หลายคนกังวลใจว่าขึ้นเป็นสีเขียวแต่ไม่ได้รับเงินสักที จะหมดปีอยู่แล้ว แล้วเราจะได้รับเงินเยียวยาได้ยังไง วันนี้มีข่าวดีจากทางครม.ซึ่งได้มีการอนุมัติขยายระยะเวลาการดำเนินการตรงนี้นะคะ ไปจนถึงเดือนมีนาคมเลยค่ะ จากการที่ประชุมเมื่อวานนี้นะคะ คณะรัฐมนตรีเขาก็ได้มีการอนุมัติขยายเวลาการดำเนินการเยียวยานายจ้าง และผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ในกิจการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐ ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด สิบสาม จังหวัดนะคะ แล้วก็ โครงการเยียวยาผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า แล้วก็มาตรา สี่สิบ ในกิจการที่ได้รับผลกระทบตามมาตรการของรัฐในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะคะ ตรงนี้ก็คือใครที่ตอนนี้ได้รับสิทธิ์แต่ไม่ได้รับเงินก็เตรียมเช็คพร้อมเพย์ของเราเช็คบัญชีเช็คชื่อสกุลให้เรียบร้อย เพราะว่าหลังจากนี้ทางประกันสังคมก็จะมีการโอนเงินเยียวยาตรงนี้เข้าให้เรานะคะ เนื่องจากว่าทางสำนักงานประกันสังคมได้มีการรายงานว่าจำเป็นต้องใช้เวลาในการเบิกจ่ายให้กับกลุ่มคนเป้าหมายที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาตามโครงการ ทั้งนี้ทางครม.ก็ได้ให้สำนักงานประกันสังคมไปเร่งรัดดำเนินการพิจารณาตามความเหมาะสม แล้วก็ให้ความช่วยเหลือกับกลุ่มเป้าหมายโดยเร็วเพื่อให้ความช่วยเหลือของภาครัฐเนี่ยได้ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายให้เร็วที่สุดนะคะ โดยการเบิกจ่ายเงินเยียวยาของมสามสิบสาม มีการเบิกมาแล้วสองรอบจากการตรวจสอบข้อมูลก็พบว่ายังมีกลุ่มผู้ที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาโดยในกลุ่มนี้ก็ประกอบไปด้วยทั้งนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างผู้ประกันตนมาตรา สามสิบ สาม ซึ่งกลุ่มนี้ยังอยู่ระหว่างการจ่ายเงินเยียวยา รวมทั้งยังมีกลุ่มที่อยู่ระหว่างการทบทวนสิทธิ์อยู่ระหว่างการยื่นข้อมูล รวมถึงกรณีที่โอนเงินไม่สำเร็จเนื่องจากบัญชีไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนด้วยนะคะ ส่วนสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ ขณะนี้ก็ยังเหลือผู้ประกันตนที่ยื่นอุทธรณ์และทบทวนสิทธิ์ก็จะแยกเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จำนวนประมาณ สี่พัน กว่าคน และกลุ่มมาตรา สี่สิบ อีกประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น คนนะคะ นอกจากนี้ทางคณะรัฐมนตรีก็ยังได้เห็นชอบขยายระยะเวลาการช่วยเหลือกลุ่มผู้ขับแท็กซี่ และก็วินมอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะ ที่มีอายุเกิน หกสิบห้า ปี ซึ่งได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด ซึ่งจริงๆสิ้นสุดไปแล้วเมื่อวันที่สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ ตอนนี้ก็ขยายระยะเวลาออกไปจนถึงเดือนมกราคม หกห้า ทั้งนี้ก็คือเพื่อให้กรมการขนส่งมีระยะเวลาเพิ่มขึ้นในการตรวจสอบข้อมูลของกลุ่มเป้าหมาย เพื่อให้มีสิทธิ์อุทธรณ์แล้วก็ทบทวนสิทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ สำหรับใครที่อยู่ในกลุ่มประกันสังคมที่ได้รับสิทธิ์และยังไม่ได้รับเงินตอนนี้ไม่ต้องกังวลใจนะคะ ทางครม.มีมติอนุมัติขยายเวลาออกไปแล้วถึงมีนาคม เพราะฉะนั้นใครที่ได้รับสิทธิ์เป็นสีเขียวแล้วได้รับเงินแน่นอนนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ก็มีการนำของขวัญปีใหม่เข้าครม.อีกหลายกระทรวงเลยนะคะ อย่างเช่นกระทรวงการต่างประเทศก็มีการให้บริการแปลเอกสารภาษาอังกฤษ เอกสารทะเบียนราษฎร์ฟรีตลอดเดือนมกราคมเลย แล้วก็มีการเปิดให้บริการหนังสือเดินทางวันเสาร์อาทิตย์ตลอดเดือนมกราคมเช่นเดียวกันนะคะส่วนของขวัญปีใหม่จากกระทรวงศึกษาตรงนี้ก็มีการออกค้นหาเด็กที่ออกกลางคันให้กลับมาเข้าสู่ระบบการเรียนเหมือนเดิม มีการให้เด็กอาชีวะออกหน่วยไปซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าฟรีถึงบ้านเลย ตรงนี้ก็เป็นของขวัญปีใหม่จากกระทรวงศึกษานะคะ ส่วนที่หลายๆคนรอคอยและคิดว่าจะมีการนำเรื่องเข้าครม.เมื่อวานนี้นะคะ นั่นก็คือกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน ซึ่งเมื่อวานนี้ไม่ได้มีการพูดถึงแต่อย่างใดนะคะ แต่ก็คาดว่าการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ยังไงก็น่าจะเป็นช่วงต้นปี หกห้า เพราะฉะนั้นตอนนี้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่านะคะ ที่กังวลว่า หนึ่ง มกราคมเราจะยังสามารถใช้สิทธิ์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้อยู่ไหม ตรงนี้นะคะก็ตอบได้ชัดเจนเลยว่าสำหรับใครที่มีบัตรอยู่แล้ว หนึ่ง มกราคมยังสามารถใช้วงเงินรูดซื้อสินค้า สองร้อย และ สามร้อย บาทได้ตามที่ตัวเองเคยได้นะคะ แต่วงเงินเพิ่มกำลังซื้อ ห้าร้อย บาทจะไม่มีแล้ว รูดได้เพียง สองร้อย กับ สามร้อย เท่านั้นนะคะเงินช่วยค่าก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือน ยังได้เหมือนเดิม และยังมีของขวัญปีใหม่จากกระทรวงพลังงาน โดยจะมีเงินช่วยค่าก๊าซหุงต้ม แอล พี จี หนึ่งร้อย บาท โดยสามารถใช้ได้ในช่วง หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ ส่วนค่าเดินทาง บขส ค่ารถไฟ ค่ารถไฟฟ้า ขสมก ห้าร้อย บาทตรงนี้ใช้ได้เหมือนปกติค่ะ เงินคืนค่าไฟฟ้า ค่าน้ำประปา ก็คือค่าไฟคืนสูงสุด สามร้อยสิบห้า บาท และค่าน้ำประปาสูงสุด หนึ่งร้อย บาทตรงนี้ได้สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนที่ลงทะเบียนกับการไฟฟ้าและการประปานะคะ แต่มีข้อแม้การไฟฟ้าก็คือเราจะต้องใช้ไฟไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ส่วนค่าน้ำประปาก็ต้องใช้น้ำไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทจะได้คืน หนึ่งร้อย บาท โดยเขาจะโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ทุกวันที่ สิบแปด แต่ทีนี้มีหลายๆคนสอบถามเข้ามาว่าทำไมไม่เห็นได้เงินเลย คือตรงนี้เงื่อนไขเราจะต้องทำการชำระเงินก่อนวันที่เขาแจ้งในใบแจ้งหนี้นะคะ เช่นสมมุติเขาบอกว่าให้เราชำระก่อนวันที่ ห้า มกราคม เราก็จะต้องชำระก่อน ห้า มกราคม เราถึงจะได้เงินคืนในรอบวันที่ สิบแปด นะคะ ตรงนี้ก็สามารถไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลยค่ะ ส่วนเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทที่จะได้ทุกวันที่ ยี่สิบสอง ก็ยังได้เหมือนเดิมนะคะ นี่ก็คือข่าวสารความคืบหน้าของกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ตอนนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมยังไม่มีอะไรคืบหน้าแต่ก็นำมาแจ้งให้ทราบกันนะคะ หากใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันมาได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ